ค่ะก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ ที่คอยผลักดันแล้วก็ เป็น ที่คอยแบบผลักดันแล้วก็ให้คำปรึกษาในหลายๆเรื่องค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สตรีที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในของโปรเจกต์ ซึ่งหนูก็คิดว่า อาจจะทำให้อาจารย์ผิดหวังไปบ้างเพราะของหนู ยังไม่ได้ present ค่ะ แล้วก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ทั้ง สนิทในปีหนึ่งแล้ว หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งจะมาสนิทในตอนปีสามปีสี่ เพราะเมื่อก่อนก็เป็นคนส่วนตัวก็เป็นคนที่แบบถ้าไม่สนิทกับเพื่อนมากก็จะไม่ค่อยพูด แต่ถ้าสนิทก็จะพูด <laughs> เยอะ ค่ะ แล้วก็แต่จะบอกว่าความรู้สึกที่แบบ กับเพื่อนๆทุกคนหนูเป็นคนที่แบบไม่ได้โกรธหรืออะไรใครเลย ค่ะ แล้วก็ ในปีสี่นี้ที่คิดว่างานชิ้นหนึ่งที่หนักคืองานสัมมนาที่ทำ แรงรับมาก็ขอขอบคุณปุ๋ยที่มาช่วย <laughs> ตอนหลัง เพราะตอนแรกงานก็ไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ แล้วก็เออปุ๋ยมาช่วยในเกือบเป็นคืนวันสุดท้าย <laughs> ก็ขอบคุณจริงค่ะ แล้วก็ขออวยพรให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรง ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ